ก็ต้องขอหวัดดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire เฮ้ย rov ก็ผมจะมาเล่น หนึ่ง วี เอส หนึ่ง นะครับ ขอลองมาดูกันนะว่าผมจะชนะหรือว่าเล่นกากแค่ไหน <laughs> จริงๆผมเล่นโกดมากเลยนะ ไม่อยากจะคุยอ่ะ เดี๋ยวลองดู อืมอืมเอาตัวไหนดี เอาเอาเอาตัวนี้ก็ได้ โอเคครับก็สรุปว่าผมก็จะเล่นตัวนี้นะครับ เสียงกูเป็นอะไรเนี่ย เอาเลยครับผมจากวันนี้ นักมวยควายแดงกับควายน้ำเงิน นักมวยควายน้ำเงิน อายุยี่สิบเอ็ดปี ไม่เคยชกมาแต่ครั้งเดียว นักมวยควายแดงชกมาแล้วกว่าร้อยกว่ายก อะไรของกูเนี่ย โอเค มาเล่นกันเลยดีกว่า ศึกแดงเดือด นักมวยปะทะนักมวย ออกรองเท้าก่อนเลยกู แน่จริงก็มาดิ อีแออีแออีแออยู่ไหนกันวะ ตอดไปก่อนครับผม เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มัน มัน มันมาแล้ว มันมาแล้วครับผม นี่ นี่ เอา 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 ยังไง เอา ยังไง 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 กูจะตาย กูจะตาย อะไรวะ เพิ่งเริ่มเอง กูจะตายอีกแล้วเหรอ นี่ไง ตัดกันไป จ้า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  <laughs> เราคุมเชิงอยู่นะครับผมตอนนี้ โอเค ของมาหนึ่ง เอามันไปยบอยู่ทำไมตรงนู้น เอากูตอนเลือดเลยนะ กูตอนเลือดเลยนะ เฮ้ย โยนเกมแล้วเหรอวะ อ้าว เรียบร้อยดิครับผม อย่างนี้เรียบร้อยสิครับ มันโยนเกม อยู่แล้วครับ มันต้องเกรงกลัวพี่อยู่แล้ว มึงจะเข้าไปในป้อมใหญ่ทำไมวะ มันโยนเกมเสียแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว ชิบหาย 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 มัน มันมาแต่ไหนวะ อยู่ดีมันมา มันมาก็มาใส่ผมเลย เอา อะไรวะ อ้าว เป็นไงผมบอกแล้วว่าผมเล่นกาก นี่ขนาดของนำนะ ยังโคตรกากเลยอะ อะไรครับเนี่ยมันเป็นยังไงครับนี่ ทำไมกูเล่นกากจังครับนี่ นี่นี่กูกดอันติทำไมกูกดอันติทำไม โอ้ยมันจะเข้าป้อมทำไมวะ มาแล้วเหรอ แลกหมัดกันไหมแลกหมัดกันไหม นี่นี่มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วอันติใส่ไปปุ้ม <laughs> โย สามยกนะครับผมชนะแน่นอนด่านนี้ เอาแล้วกูกลัวแพ้กูขอตีป้อมก่อน <laughs> กูกลัวแพ้เพราะกูเล่นกากมากเลยตอนนี้ เอาแล้วกูกลัวแพ้กูกลัวแพ้ ชิบหายแล้ว โอเคหนีตันหนีตัน นี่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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บไปเรียบร้อยครับผมอีกหนึ่งแก้ว กูขอตีป้อมหน่อยนะกูกลัวแพ้กูกลัวแพ้ โอเคมีเหลือไว้นิดนึง ชนะเลยมั้ง โอเค ชนะครับผม <laughs> ขนาดผมเล่นโคตรกากกากก็ยังชนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห กำลังมันเลย